คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะ เมืองผักหวาน อุทยานวังใหญ่ น้ำใสไหลหลาก มากด้วยปูปลา ประเพณีล้ำค่า ภูผาป่าสมบูรณ์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรวัฒน์กสุลำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยานิสาสันไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิติพรเมืองกุดเรือ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านคำโคกสูง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่อง
เทียนหอมคาเฟอีน
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ เมื่อก่อนตามบ้านพักอาศัยคนนิยมดื่มกาแฟปรุงกึ่งสำเร็จรูปที่นำมาชงกับน้ำร้อนผสมน้ำตาลและครีมเทียม สามารถดื่มได้ทันที แต่สมัยนี้คนนิยมดื่มกาแฟสดที่ชงจากเครื่องเอสเปรสโซ่กันมากขึ้น เนื่องจากเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ขนาดเล็กมีออกจำหน่ายกันอย่างมากมาย และโรงเรียนบ้านคำโคกสูง มีแหล่งเรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพร้านกาแฟสด ซึ่งดำเนินการโดยสหกรณ์โรงเรียนบ้านคำโคกสูง และมีกากกาแฟที่เหลือจากการปั่นทุกวัน และมีกลิ่นกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ผู้จัดทำโครงงานจึงได้คิดค้นและทดลองทำเทียนหอมคาเฟอีนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับกาบกาแฟและสามารถใช้ประโยชน์ในการไล่มดได้จริง วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ 1. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับกาบกาแฟให้กลับมามีประโยชน์ 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับของเหลือใช้ 3. เพื่อศึกษาวิธีทำเทียนหอมคาเฟอีน สมมุติฐานการศึกษานะครับ สามารถนำกาบกาแฟมาแปรรูปเป็นเทียนหอมคาเฟอีนได้ และมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนั่นเองนะครับ ตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นเทียนกาบกาแฟ ตัวแปรตามความเข้มข้นของกลิ่น ตัวแปรควบคุม ปริมาณเทียน ปริมาณกาบกาแฟ ขอบเขตการศึกษานะครับ ขอบเขตการศึกษาครั้งนี้มีขอบเขตดังนี้ครับ จึงได้ศึกษาอัตราส่วนผสมของเทียนและกาบกาแฟที่ให้ความหอมในปริมาณที่เหมาะสมครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ได้รับความรู้จากการทำเทียนหอมคาเฟอีน 2. ได้เรียนรู้การทำเทียนหอมคาเฟอีน 3. ฝึกฝนความอดทน 4. นำมาใช้จุดให้เกิดกลิ่นหอมของกาแฟครับ
สำหรับอุปกรณ์และวิธีการดำเนินโครงงานของเรานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำเทียนหอมคาเฟอีนมีดังนี้ค่ะ 1. เศษเทียน 2. ไส้เทียน 3. บีกเกอร์ 4. แท่งคนสาร 5. ถ้วยกระเบื้อง 6. กระทะไฟฟ้า 7. ที่คีบ 8. แม่พิมพ์ 9. เครื่องชั่งแบบแขน 10. กากกาแฟแห้ง สำหรับการดำเนินการของเรานะคะนำเศษเทียน 52 กรัม และกากกาแฟ 3 กรัมเตรียมไว้ในบีกเกอร์นำเศษเทียน 52 กรัม และกากกาแฟ 4 กรัมเตรียมไว้ในบีกเกอร์ ตั้งกระทะต้มน้ำให้เดือด นำเศษเทียนที่ชั่งไว้เทลงในถ้วยกระเบื้อง นำไปวางบนน้ำเดือดรอให้เทียนละลาย ใช้ที่คีบคีบถ้วยกระเบื้องออกจากกระทะไฟฟ้านำกากกาแฟที่ชั่งไว้เทลงไปผสม ใช้แท่งคนสารคนให้เข้ากัน นำเทียนที่ยังไม่แข็งตัวเทลงในแม่พิมพ์เพื่อเร่งการแข็งตัวของเทียนนำเทียนไปแช่ตู้เย็น แล้วก็จะได้เทียนหอมคาเฟอีนที่มีสีน้ำตาลเข้ม และเมื่อนำไปจุดจะได้กลิ่นหอมของกากกาแฟ และรู้สึกสดชื่น โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดอยู่ที่ เศษเทียน 52 กรัม และกากกาแฟ 4 กรัมค่ะ จากการสอบถามผู้ทดลองพบว่า อัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดอยู่ที่เศษเทียน 52 กรัม และกากกาแฟ 4 กรัมค่ะ
สรุปผลการทดลองโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเทียนหอมคาเฟอีน ปรากฏว่าเมื่อนำเทียน 52 กรัม และกากกาแฟ 4 กรัมมาผสมกันทำให้ได้เทียนหอมที่มีกลิ่นหอม และมีราคาที่เหมาะสมกับแพ็กเกจที่สวยงาม อธิบายผล สามารถทำเทียนหอมที่มีกลิ่นหอมจากกากกาแฟ เมื่อได้สูดดมจะทำให้มีความรู้สึกสดชื่น และช่วยไล่มดและแมลงบางชนิดได้ ข้อเสนอแนะ สามารถนำกากกาแฟไปแปรรูปได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น สบู่สครับขัดผิว ปุ๋ยจากกากกาแฟค่ะ สำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องเทียนหอมคาเฟอีนของเรา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ของฝากเล็กๆน้อยๆจากชาวคำโคกสูง ขออนุญาตมอบให้ท่าน เพื่อเป็นที่ระลึกขอขอบพระคุณค่ะ นี่คือผลงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องเทียนหอมคาเฟอีนของเราค่ะ